นี่ต้นนี้เราฟอร์มต้นไว้แล้ว กำลัง กิ่งกำลังแข็งแรง ชุดต่อไปก็ อีก2 เดือน มีผลฝรั่งด่าง เป็นแบบนี้ ต้นนี้อีก2 เดือนเราจะ ถึงจะได้นี่ถึงก็เรียกอะไรล่ะเปิดจองเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มทาบแล้วก็ อีก2 เดือนมันดูกัน ว่าจะได้ยังไงอาจจะเป็นต้นเสียบยอดด้วย บำรุงไว้สำหรับชุดต่อไปเพราะว่า ต้นที่ตัดแล้วเดี๋ยวพาไปดูต้นที่ตัดแล้วที่ส่ง